นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิดใหม่พิษณุโลกที่สายเนื้อต้องห้ามพลาด ทุกคนดูความฉ่ำความนุ่มของเนื้อที่ตุ๋นกว่า สาม ชั่วโมงดีบอกเลยว่าน่ากินสุดๆ ที่ร้านมีทั้งก๋วยเตี๋ยวลวกจิ้มข้าวขนมจีนเครื่องดื่มแถมบรรยากาศดีมากท่ามกลางธรรมชาติ feel คาเฟ่สวยๆแบบนี้เลย นี่เลยค่ะทุกคนเนื้อคำบ้านเราร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่จริงใจอร่อยสุดๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองพิกัดอยู่แถวประตูสองราชภัฏหมู่บ้านทะเลแก้ว ทางร้านจะใช้เนื้อส่วนน่องลายชิ้นใหญ่ๆเนื้อขอบด้งเอ็นแก้วเนื้อพื้นท้องตุ๋นกับเครื่องเทศกว่า สาม ชั่วโมงบอกเลยว่านุ่มมากไม่เหนียวเลยค่ะ น้ำซุปที่ได้ก็จะหอมเนื้อหอมเครื่องเทศมากอร่อยกลมกลมสุดๆ ที่ร้านมีหมูด้วยนะคะ จะมีการแยกหม้อเนื้อกับหมูไม่ปนกัน แล้วทุกคนดูบรรยากาศร้านดีคือดีมากเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว feel คาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลย จะมานั่งชิลๆนั่งซุ้มด้านนอกแบบนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไปนั่งในห้องแอร์เย็นๆก็ฟินค่ะ เราก็สั่งมาแบบจัดเต็มเลยค่ะน่ากินทุกอย่าง ทุกคนดูความน่ากินของก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีได้เนื้อมาเยอะมาก เนื้อคือนุ่มมากตุ๋นมาดีสุดๆละลายในปากเลย ใครยังไม่จุใจก็สั่งลวกจิ้มมาเพิ่มได้เลยค่ะ เขาก็จะมีทั้งลวกจิ้มหมูแล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อนุ่มๆกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่แหละสวรรค์ของคนรักเนื้ออย่างเรา ในส่วนของหมูตุ๋นนั้นก็นุ่มมากค่ะ บอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้เนื้อ ใครชอบข้าวก็จัดเลยค่ะ ที่ร้านมีทั้งข้าวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นข้าวต้มข้าวขาหมูฉ่ำๆแบบนี้ก็มี ขนมจีนน้ำยาปลาก็มาแบบเข้มข้นเนื้อปลาแน่นๆแบบนี้เลย เครื่องดื่มที่ร้านก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ อร่อยสดชื่น แล้วมาเจอกันนะทุกคนที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคำพิษณุโลก